ดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้น้องสตาร์มาท่องก.ไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ
งูค่ะ
อ่าเริ่มเลยค่ะ ก.เอ๋ย
อูกอไก่ อาไก่ดูอาวาว ขวดห้องเราอาไก่เข้านา ขึ้นของขัง
ขอรักคัง
ไอ้ ขังผา อูไก่กาอาตาไม่ดีที่จริงดีดำอารักเยี่ยนหมี อาโตล่างขี่ อาเธอคู่กัน ยิงพ่อพา หาโหดทันแต่จากนั้นอันมาลา
ตอนางมุนโทนะ
ขาขาว
ทอผู้เท่า
เย็นดง
นอนเนน
เย็นไม่มอง
ดอเด็ก
เด็กข้อมูล
ตอเต่า
ฟังกู
ถอถุง
แบกขน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
นิยม
นอหนู
ขาควาย
บอใบไม้
ผม
ปอปลา
ปากกากลม
ผอผึ้ง
ข้ามลำ
ฝอฝา
โอชา
พอพาน
อาปัง
ฟอฟัน
ไว้
ฟอฟัน
ตาตาตัง
พอสำเภา
อังใหม่
มอม้า
อะ คือ ขา อยากเที่ยวใหญ่โว้ เว้ย
รอเรือ
ใครไป ชิงไปลาว
วอแหวน
ลางอยาก
สอศาลา
เย็นเหงา
สอฤาษี
เย็น ยาว
สอเสือ
เอีย ทำไม่นอง
หอหีบ
ห้าห้า
รอจุรา
อาหยาง
ออ่าง
อัง ยังนัง
ฮอนกฮูก
ตาโต
เย้ เก่งจังเลยค่ะ ท่องก.ไก่ถึงฮอนกฮูกจบแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์พอแค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บาย ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ลงมาสวัสดีก่อนค่ะเอาลงมาก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย